สวัสดีพี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนาทุกๆท่านครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเขยสกลจะตอบคำถามที่ถามว่า แตงโมที่ซื้อมาเป็นลูกๆนะครับหลังจากกินเสร็จแล้วเราเก็บเมล็ดไว้ปลูกเองได้หรือไม่นะครับ อันนี้คือ ภาพบรรยาย ว่าได้หรือไม่ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเขยวานรจะมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วสามารถทำได้นะครับสามารถ เก็บ เมล็ด จากแตงโมที่เราซื้อมาเป็นเป็นลูกเป็นลูกนะครับแล้วก็เก็บเมล็ดไปไว้ปลูกได้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเมล็ดจากผู้ค้ารายใหญ่ๆจากบริษัทดังๆอย่างเช่นบริษัท สอนแดงเจียไต อี ซี พี ตะวันต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขาตลอดเสมอไปนะครับ คือเราซื้อแตงโมเขามากินแล้วเราชอบเราก็เก็บเมล็ดเอาไว้ เอาไว้เพาะปลูกได้นะครับอันนี้คือหลักฐานที่เขยสกล ทำมาให้ดูปลูกให้ดูพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถทำได้จริงๆนะครับคือเราสามารถ ประหยัดต้นทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างถุงหนึ่งนะครับสี่สิบกรัมที่เขยสกลเคยซื้อก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ในขนาดถุงแค่สี่สิบกรัมเองนะครับอันนี้คือพันธุ์ เมย่าตอร์ปิโดนะครับที่เขยสกลซื้อมากินแล้วก็ เก็บเมล็ดเอาไว้ปลูกนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วครับเขยสกลลองปลูกไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับจนมั่นใจว่า มันสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกขยายพันธุ์ต่อได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับอันนี้ ฉะนั้นแล้วขอแนะนำเกษตรกรทุกๆท่านนะครับท่านไหนที่อยากจะประหยัดลดต้นทุนนะครับ คืออาจจะแค่ปลูกเอาไว้รับประทานเองหรือขายในหมู่บ้านนะครับสักประมาณหนึ่งงานสองงานหนึ่งร้อย สองร้อยต้นประมาณนี้นะครับหรือ หนึ่งไร่เลยก็ได้นะครับคือสามารถทำได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัทใหญ่ๆนะครับอันนี้เขยสกล กำลังจะรองลูกนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับฝนตกชุกฝนตกบ่อยนะครับถ้าวางลูกไว้กับพื้นดินอย่างนี้นะครับ เขาอาจจะเกิดอาการเน่าได้นะครับฉะนั้นแล้วเขยสกลก็ใช้ ตะกร้าขนมจีนนะครับที่เรากินหมดแล้วนะครับแทนที่เราจะทิ้งแล้วก็นำมาใช้รีไซเคิลนะครับนำมาประยุกต์ใช้ นะครับ โดยการนำมารองลูกแตงโมนะครับ วิธีการเขยสกลก็คือคว่ำอย่างในภาพที่เห็นนะครับ แล้วก็เอาแตงโมวางไว้ที่ก้นตะกร้านะครับ ถามว่ากลิ้งไหม เขาไม่กลิ้งนะครับ คือวางไว้ดีๆนิดนึง อาจจะกดให้มันเป็นร่องหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ พี่น้องลองดูเอาเองก็แล้วกันนะครับว่า แตงโมนี้เป็นแตงโมปลอดสารพิษแท้ๆนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่เคยฉีด สารเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งยาฆ่าแมลง ทั้งแคลเซียมโบรอน ทั้ง อาหารเสริมต่างๆนะครับ ไม่เคยฉีดใส่ใบเขาเลยครับ มีเพียงปุ๋ยเคมีเท่านั้นเองที่ให้นะครับ และก็ให้เพียงสองครั้ง ครั้งละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนกินข้าวแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ พี่น้องลองดูเอาเองก็แล้วกันว่ามันติดผล เยอะแค่ไหน ผลลัพธ์ดีหรือไม่ดีนะครับ จากการที่เราใช้ เมล็ดพันธุ์แตงโมที่เรา เก็บไว้เอง หรือ เมล็ดพันธุ์แตงโมจากการที่เราซื้อแตงโมเป็นลูกๆมากินแล้วเก็บเมล็ดเอาไว้เองนะครับ ถามว่าติดลูกดกไหม ตอบได้เลยว่าดกพอๆกันกับ เมล็ดพันธุ์แตงโมที่เราซื้อ จากบริษัทใหญ่ๆมา ถามว่าดูแลง่ายไหม ตอบได้เลยครับว่าดูแลเหมือนเหมือนกันนะครับ ง่ายเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกันกับ เมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อจากบริษัทใหญ่ๆมานะครับ ทีนี้ มาพูดถึงรสชาตินะครับ ถามว่ารสชาติดีไหม ผมตอบได้เลยนะครับ เพราะว่าผมปลูกมาแล้วหนึ่งรุ่น จนมั่นใจว่ามันสามารถทำได้ รสชาติ ดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับปุ๋ยที่เราใช้ ยาที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวนี้มีปุ๋ยหวาน ถ้าเราใช้ปุ๋ยหวานอย่างเช่นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยครับ ในช่วงระยะก่อนจะเก็บเกี่ยว สิบห้า วันอย่างเงี้ยครับ ใช้ปุ๋ยหวาน สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ ฉีดปุ๋ยหวาน ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ หวานเหมือนกัน แดงเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันครับ รสชาติไม่ได้แพ้ กับเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อเลยครับ เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเขยวานรขอการันตียืนยันได้เลยนะครับว่า เกษตรกรเราสามารถลดต้นทุนในการซื้อเมล็ดพันธุ์ โดยการ เก็บเมล็ดพันธุ์จากการที่เราซื้อแตงโมเป็นลูกๆมากิน เก็บไว้ปลูกเอง ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเขาเสมอไปนะครับ อันนี้ เขยวานรก็กำลังตัดแต่งกิ่งแขนงอยู่นะครับ แล้วก็คัดเลือกลูกที่ไม่สวยออกนะครับ เขยวานรจะเอาลูกไว้แค่ เครือละหนึ่งลูกนะครับ ต้นหนึ่งเขาจะออกมาประมาณสามเครือ สองเครือ สี่เครือบ้างนะครับ แต่ว่าเขยวานรจะไว้แค่สามเครือต่อต้น แล้วก็จะเอาไว้แค่เครือละหนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับ เพื่อให้ไซส์ลูกของเขาได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ ลูกเขาจะได้ใหญ่นะครับ แล้วแต่บางท่านอาจจะไว้มากกว่าเครือละหนึ่งลูกก็ได้นะครับ แต่ว่าลูกเขาอาจจะไม่ใหญ่และลูกเขาก็อาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ เขยตะกรก็ต้องเขยวานรก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งแขนงออกในลักษณะนี้นะครับ ให้เหลือแต่เถาหลักนะครับ และในการตัดแบบนี้นะครับ ควรจะตัดในช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงก่อน สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็ตัดช่วงที่อากาศเขาปลอดโปร่งนิดนึง ก็คือมีแสงแดดหน่อยนะครับ เพื่อที่แสงแดดเขาจะได้ฆ่าเชื้อตรงบริเวณแผลที่เราตัดนะครับ ถ้าตัดในช่วงที่มีฝนตก หรือหลังเที่ยงไปแล้วนะครับ อันนี้เขยตะกรเขยวานรไม่แนะนำให้ตัดนะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่จะโดนเชื้อรานะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งแขนงแล้วนะครับ เราก็คัดเอาเลือกลูกไซส์ที่ คือรูปลูกที่รูปทรงสวยนะครับ ได้ขนาดไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ไม่มีรอยกัดแทะรอยเจาะของพวกแมลงพวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะครับรองหรือตะกร้าที่เป็นเข่งขนมจีนนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าตะกร้าขนมจีนเขยวานรมีน้อยนะครับ ก็เลยต้องใช้ฟองน้ำซื้อมาแผ่นละ สิบเจ็ดบาท ยี่สิบ บาท แล้วก็มาหักเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มารองลูกนะครับ เพื่อไม่ให้เขาสัมผัสโดนกับพื้นดินโดยตรงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกชุกนะครับ ถ้าปล่อยให้เขาสัมผัสโดนพื้นดินโดยตรงเสี่ยงต่อการที่ลูกอาจจะเน่าเสียก็ได้นะครับ ลูกลักษณะที่เขยวานรเก็บนะครับ ก็คือลูกที่มีรูปทรงเรียวยาวนะครับ คือไซส์ได้มาตรฐานตรงตามสายพันธุ์ของเขานะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เมย่านะครับ เมย่าก็คือเป็นทรงตอร์ปิโดคล้ายๆลูกทรงหมอนนะครับ ยาวๆนะครับ ก็ต้องเลือกเอาไซส์ลูกประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ลูกเขาได้น้ำหนักประมาณ สามขีดสี่